โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เกม OMG สอง นะ วันนี้นะครับ กลับมาอยู่กันในพาทัวร์เซิร์ฟเวอร์นะครับ ตอนนี้ก็ <coughs> อยู่ที่เซิร์ฟ สองหนึ่งห้า นะครับ หรือว่าเซิร์ฟ สองร้อยสิบห้า นะครับ มีท่านผู้ชม คุณผู้หญิงนะครับ ขอเข้ามานะฮะว่า ให้ผมไปดูเซิร์ฟนี้หน่อยนะครับ แล้วเขาบอกว่าเขาชื่อ W นะครับ ใช้เป็นตัว W นะฮะ ให้มาดูในอันดับสนามประลอง ผมก็เจอแล้วนะครับ <coughs> อยู่ที่อันดับ สิบเอ็ด ของสนามประลองนะครับ ซึ่งเซิร์ฟ สองหนึ่งห้า มันเพิ่งเปิดยังไม่ถึงเดือนเลยด้วยซ้ำนะ อาจจะประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ ไต่ขึ้นไปได้ถึงอันดับ สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เลเวล เลเวล แปดสิบห้า นะครับ ระยะเวลา หนึ่ง เดือน เลเวล แปดสิบห้า ถือว่าค่อนข้าง โอเคเลยนะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ เป็นเซิร์ฟเปิดใหม่ที่ค่อนข้างไปไวมากนะครับ โอเคนะฮะ เราจะไปดูที่ คนนี้เลยนะครับ ที่เขาขอเข้ามานะฮะ เป็น วี ไอ พี หนึ่ง นะครับ สายฟรีนะ ชื่อว่า W นะครับ เลเวล เลเวล แปดสิบห้า นะครับ พลังลบ สามล้านห้า จากกองทัพ God นะครับ จี โอ ดี God โอเค เราจะมาเริ่มกันที่ตัวแรกนะฮะท่านผู้ชม เป็นตัวละครหลักนะครับ บวก สิบเอ็ด ซึ่งก็ ไม่ได้ใส่อะไรมากนะครับ เครื่องประดับส้มเลเวล สามสิบ แล้วก็ อุปกรณ์ส้มฟ้าม่วงเลเวล สิบ สิบเอ็ด สิบหก นะครับ คละกันไป ส่วนค่าสถานะก็ ไม่ได้เยอะนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เน้นที่ ตัวละครหลักนะครับ เน้นที่เตียวเลี้ยวกับซัวเหงียมให้มันยืนคู่กันไปเลยนะฮะ พลัง เอ้ย ไม่ใช่พลัง เลือด สองแสน นะครับ โจมตี สองหมื่นหกพัน แล้วก็เดฟ เก้าพันสี่ร้อย นะฮะ ท่านผู้ชม ตัวละครหลักมีแค่นี้ ส่วนต่อไปเป็นเตียวเลี้ยวบวกแปดนะครับ โอ้ ระยะเวลาหนึ่งเดือน ทำตัวแดงบวกแปดได้ถือว่า สุดยอดเลยนะ เป็นสายฟรีด้วยนะครับ เตียวเลี้ยวบวกแปดนะฮะ ท่านผู้ชม อุปกรณ์ส้มจัดเต็มนะฮะ แล้วก็ประดับแดงจัดเต็ม สมบัติ ยี่สิบห้า เรียบร้อยเลยครับ เลือด ห้าแสนเก้า โจมตี หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ แล้วก็เดฟ สามหมื่น ส่วนต่อไปเป็นซัวเหงียมนะฮะ ซัวเหงียมบวกเก้า อุปกรณ์ม่วงส้มคละกันไปนะครับ แล้วก็มีประดับแดงหนึ่งส้มหนึ่งนะฮะท่านผู้ชม สมบัติ ยี่สิบห้า นะครับ เดฟ หมื่นเจ็ด โจมตี สี่หมื่น แล้วก็เลือดอีก สองแสนเจ็ด นะครับ ก็คือเตียวเลี้ยวกับซัวเหงียมเนี่ยยืนคู่กันแล้วก็เล่นทีมสามนะถือว่าโอเคเลยนะฮะ แต่ใจผมก็อยากเล่นนะ เกียงอุยมาเจ๊กนะครับ แต่ว่า อืม ถ้ามันมีแค่ปิดฮิลมันก็ยังไงยังไงอยู่ ก็เลยเพิ่มปิด skill เข้าไปด้วยเลย ก็คือกวนอู นะครับ แต่ concept คืออยากเล่นทีมสาม ผมก็เลยเสียสละ ตัว full sup กับตัวกึ่ง sup ไป ก็คือเล่นโกดกับฮิลเลือดนะครับ ต้องเสียสละไป สัตเทพนะครับสัตเทพยังไม่มีนะฮะท่านผู้ชมส่วนคู่หูก็ มีแล้วนะครับเต็มหมดเลย ถือว่าเร็วนะแล้วก็กองเชียร์นะครับเลเวลสิบ ส่วนกำลังเสริมยังไม่เปิดนะครับเพราะว่า กองช่วยรบเลเวลแปดสิบโอเคมีแค่นี้นะครับสำหรับ อันดับสิบเอ็ดสนามประลองเซิร์ฟสองร้อยสิบห้านะครับ คือวันนี้ผมมีเวลาค่อนข้างที่จะจำกัดนะผมก็เลยต้องรีบนิดนึง นะครับแต่ผมจะพยายามพูดช้าๆชัดๆเพื่อให้ท่านผู้ชมฟังและเข้าใจ นะฮะท่านผู้ชม โอเคเราจะตัดกลับมากันที่อันดับพลังรบนะครับ ผมจะดูที่อันดับหนึ่ง สอง สามนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ วี ไอ พี แปดชื่อว่ากระต่ายเลเวลเก้าสิบสามนะครับพลังสิบเอ็ดล้านจากกิล จี โอ ดี กิลก็อตนะครับ โอเคไปดูทีมเขากันดีกว่า เนี่ยคนนี้น่าจะเล่นทีม ทีมหกนะฮะเป็นจกกก ตัวแรกเป็นตัวละครหลักบวกสิบเอ็ดอุปกรณ์ส้มนะครับแล้วก็ประดับส้ม เลือด สี่แสนเจ็ดหมื่น โจมตี ห้าหมื่นเก้าพัน แล้วก็เดฟ สองหมื่นห้าพัน นะฮะส่วนจูล่งนะครับตัวต่อไปจูล่งบวกสิบ อุปกรณ์ส้มแล้วก็เป็นอุปกรณ์แดงสามส้มหนึ่ง ประดับแดงสองสมบัติยี่สิบห้านะฮะท่านผู้ชม <coughs> เลือดหนึ่งล้านหนึ่งแสนโจมตีสองแสนแล้วก็เดฟแปดหมื่น นะครับ ส่วนต่อไปเป็นกวนอูบวกเก้านะฮะอุปกรณ์ส้มแล้วก็ประดับส้มประดับแดง สมบัติเลเวลยี่สิบห้านะครับแล้วก็เดฟสามหมื่นเจ็ดหมื่น โจมตีแปดหมื่นหกพัน แล้วก็เลือดอีกห้าแสนนะครับ ส่วนต่อไปเป็นเกียงอุยบวกแปดนะฮะอุปกรณ์ส้มประดับส้มสมบัติยี่สิบห้านะครับแล้วก็เดฟ สามหมื่นห้าพัน โจมตีหกหมื่นหนึ่งพัน แล้วก็เลือดอีกสามแสนสี่หมื่น ส่วนต่อไปเป็นมาเลียงนะฮะโอ้ skin สวยมาเฉียวนะครับมาเลี้ยงบวกสิบนะครับอุปกรณ์ส้ม ประดับส้มนะครับแล้วก็เดฟสามหมื่นสามพัน โจมตีหกหมื่นห้าพัน แล้วก็เลือดอีกห้าแสนหนึ่งหมื่น นะฮะ <coughs> ปั้นทั้งทีมเลยนี่หว่า อ๋อไม่ใช่มาเจ็กยังไม่ทำ นะมาเจ็กบวกห้านะครับอุปกรณ์ส้มประดับส้มทุกอย่างเลเวลหนึ่งหมด เลือดแสนเจ็ดโจมตีสองหมื่นหนึ่งพันแล้วก็เดฟหมื่นแปดนะครับส่วนสัตเทพ สัตเทพเป็นตัวแดงนะสัตเทพตัวนี้น่าจะเป็นสาย damage สายตัวสร้างความเสียหายนะท่านผู้ชม ส่วนคู่หูนะครับใส่ครบแล้วทั้งสิบช่องนะครับส่วนกองเชียร์ก็ ยังไม่ได้อัพเลเวลศูนย์นะครับกองเชียร์ถือว่าบวกพลังรบให้ค่อนข้างเยอะนะ อัพได้ก็ดีนะฮะท่านผู้ชม โอเคต่อไปเป็นอันดับสองนะครับ อันดับสองก็ตามมาติดๆนะครับ วี ไอ พี แปด ชื่อว่าดารา เอ วี นะฮะ เอ วี คืออะไรนะครับท่านผู้ชม ก็ <laughs> อ่ะเดี๋ยวบอกให้เป็นความรู้ละกัน เอ วี นะครับ มันย่อมาจาก Adult Video นะครับ ถ้าพูดภาษาบ้านเราก็คือวิดีโอสิบแปดบวกนะครับ โอเค นั่นคือความหมายของมัน เลเวลเก้าสิบนะครับ พลังลบเก้าละ เก้าล้านสี่นะครับ ก็ได้ จากกิวซันนะครับ เอส ยู เอ็น ซันนะฮะ อันดับสองและอันดับสามอยู่กิวเดียวกันนะฮะท่านผู้ชม อ่าจกก๊กขายออกนะฮะเซิร์ฟนี้นะ <coughs> โอเค เริ่มที่ตัวแรกนะฮะ ตัวละครหลักบวกสิบนะครับ อุปกรณ์ส้ม อุปกรณ์ม่วง แล้วก็ประดับส้มนะครับ เลือด สองแสนเจ็ดหมื่น โจมตี สี่หมื่นสองหมื่น แล้วก็เดฟ หมื่นแปดหมื่น นะฮะ ส่วนต่อไปจะเป็นกวนอูนะครับ น่าจะใช้กวนอูแบกนะ ดูจากทรงทีมนี้นะครับ กวนอูบวกสิบเอ็ดนะ อุปกรณ์แดง หนึ่งดาว สองดาว สามดาว แล้วก็เป็นประดับแดง เลเวลเจ็ดสิบนะครับ เดฟ เจ็ดหมื่นห้าหมื่น โจมตีแสนเก้านะครับ แล้วก็เลือดหนึ่งล้านหนึ่งแสน สมบัติยี่สิบห้า ต่อไปม้าเฉียวบวกแปดนะครับ อุปกรณ์ส้ม ประดับแดง สมบัติยี่สิบห้านะครับ แล้วก็เดฟ สองหมื่นสี่หมื่น โจมตี หกหมื่นหนึ่งหมื่น แล้วก็เลือด สามแสนสามหมื่น นะครับ ส่วนต่อไปเป็นจูด้งบวกแปดนะฮะ อุปกรณ์ส้ม ประดับส้มนะครับ เดฟ สองหมื่นสองหมื่น โจมตี เจ็ดหมื่น แล้วก็เลือด สามแสนหกหมื่น ส่วนต่อไปเป็นม้าเจ๊กนะครับ ม้าเจ๊กบวกแปด เป็นอุปกรณ์ม่วงนะฮะ แล้วก็เป็นประดับส้ม เดฟ หมื่นห้าหมื่น โจมตี สองหมื่นเก้าหมื่น แล้วก็เลือด แสนเก้า ต่อไปม้าเลี้ยงฮะ ตัวสุดท้ายอุปกรณ์ม่วง สาม ส้มหนึ่งนะครับ แล้วก็ประดับส้ม สอง มาเลี้ยงบวกแปดนะฮะท่านผู้ชม มาเลี้ยงบวกแปด เดฟ หมื่นเก้าหมื่น โจมตี สามหมื่นเก้าหมื่น แล้วก็เลือด สองแสนห้าหมื่น ต่อไปจะเป็นสัตว์เทพฉิวหนิวนะฮะ เป็นสัตว์เทพตัวแดง สายฟูซับฮิวเลือดนะครับ ส่วนต่อไปคู่หูใส่ครบสิบสล็อตนะครับ แล้วก็กองเชียร์ ก็ไม่ได้อัพนะฮะ เลเวลศูนย์นะครับ อัพบ้างก็ดีนะ กำลังเสริมยังไม่เปิดนะครับ โอเค อันดับสุดท้ายนะครับ ก็คืออันดับที่สาม วี พี หก นะฮะ ตามมาติดชื่อว่ามะลิ เลเวลเก้าหกนะครับ พลังลบแปดล้านสองจากกิลซันนะครับ กิลเดียวกันกับอันดับสองนะ สอง สาม สี่ กิลเดียวกันนะครับ อันดับสอง สาม สี่ กิลเดียวกัน โอ้ งอกกนะฮะ มาละ เจอทั้งวุย เจอทั้งจก เจอทั้งง้อนะครับ แต่ว่ายังไม่เจอกองนะ เพราะว่ากองกำลังต้นเกมอาจจะเล่นยากนะครับ โดยเฉพาะ อีเกียดลิโป้อะไรเงี้ย อีเกียดเนี่ยถ้าเกิดอยากจะมีดูดเลือดก็ต้องปลุกตื่นห้าดาว ส่วนลิโป้ถ้าอยากจะมีดูดเลือดก็ต้องเป็นลิโป้ทองขั้นที่สามนะครับ คือทำยากนะกองกำลังใช้เวลาทำนานแล้วก็ต้องเงินหนาด้วย ถ้าเกิดอยากจะเล่น นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ซีเรียสอะไรเยอะก็พอเล่นได้นะ แต่แนะนำว่าให้เล่นเป็นสัตว์เทพ สายฮิวเลือดนะครับ สัตว์เทพฮิวเลือด แล้วก็ในทีมเนี่ย มีฮัวโตไว้ก็ดีนะครับฮัวโตฮิวเลือดไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่าตัวแบกหลักๆอย่างอีเกียดหรือว่าลิโป้เนี่ย กว่าจะมีดูดเลือดก็ต้องนู่นปลุกตื่นห้าดาวนะครับ ทองขั้นสามนู่น กว่าจะมีดูดเลือดนะฮะ อีเกียดถ้าเกิดปั้นสุดเนี่ยโหดนะ โดยเฉพาะ damage ติดพิษของมันนะครับ damage เยอะนะ damage เอ่อ damage pure ๆนะครับ damage พิษ แล้วก็ damage จาก buff พิเศษ ถ้าเกิดศัตรูติดพิษเนี่ยสร้าง damage แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก หนึ่งแสน ก็เป็นแสนสี่อะไรอย่างงี้นะ แรงขึ้นเยอะนะครับ อ่ะ ตัวแรกนะฮะ เป็นตัวละครหลักบวกเก้านะ อุปกรณ์ส้มประดับส้มนะครับท่านผู้ชม def หมื่นแปด โจมตี ห้าหมื่น แล้วก็เลือด สามแสนสี่ ส่วนต่อไปเป็นซุนเซ็กบวกสิบเอ็ดนะครับ อุปกรณ์แดง แล้วก็มีแดงหนึ่งดาวด้วยนะครับ ประดับแดงสมบัติยี่สิบห้านะครับ แล้วก็ def เจ็ดหมื่นเจ็ด โจมตี สองแสน แล้วก็เลือดหนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับ ต่อไปบุญเอ๋งบวกเก้านะฮะท่านผู้ชม อุปกรณ์ส้ม ประดับส้มนะครับ เลือด สามแสนหก โจมตี ห้าหมื่นแปด แล้วก็ def สองหมื่นแปด นะครับ ส่วนต่อไปไต้เกี้ยวตัวกึ่งซับเต้งโกด อุปกรณ์ส้มนะฮะ ประดับส้มอ๋อไต้เกี้ยวบวกหกนะครับ สมบัติยี่สิบห้า def หมื่นเก้า โจมตี สี่หมื่น แล้วก็เลือด สองแสนแปด นะครับ ส่วนต่อไปเป็นซุนกวน อันนี้ก็เป็นกึ่งซับเช่นกันนะครับ เพราะว่าหลังจาก ulti มันจะทำให้เพื่อนเนี่ยได้รับ damage น้อยลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งพัน ก็เหลือ แปดร้อย อะไรอย่างงี้นะครับ เรียกว่ากึ่งซับแล้วกันนะ ซุนกวนบวกหกนะครับ อุปกรณ์ส้ม ประดับส้มนะครับ def หมื่นหก โจมตี สามหมื่นสาม แล้วก็เลือดอีก สองแสนสาม ส่วนต่อไปเป็น full sup ไต้เกี่ยวบวกหกนะครับ สายฮิวเลือด <coughs> อุปกรณ์ส้มสามชิ้นนะครับ แล้วก็ม่วงหนึ่งชิ้น ประดับส้ม def หมื่นห้า โจมตี สองหมื่นสี่ แล้วก็เลือดอีก สองแสนสองหมื่น ส่วนสัตว์เทพนะฮะ จะเป็นกวาง เป็นกวางม่วงนะครับ เรียกว่าแพะม่วง กวางม่วงก็ได้ เป็นสาย full sup ฮิวเลือดนะฮะท่านผู้ชม ส่วนคู่หูนะครับ เต็ม สิบ สล็อตนะฮะ กองเชียร์ก็ เลเวลสี่สิบ โอเคอยู่นะฮะ โอเค เลเวลสี่สิบ กำลังเสริมยังไม่เปิดนะครับ อ่า โอเค ตัดกลับไปที่อันดับหนึ่ง อ่ะ โอเคนะฮะท่านผู้ชม ทำไมต้องกลับมาที่อันดับหนึ่ง เอ่อ มาแคปหน้าจอนะฮะ พูดแค่นั้นจริงนะครับผม มาแคปหน้าจอนะฮะ <laughs> เอ่อ ผมแคปเอาอันดับสองดีกว่า เพราะว่าอันดับสองของแน่นกว่านะฮะ อันดับสองของแน่นกว่านะ โดยเฉพาะกวนอูเขา นี่ ของแน่นกว่าเยอะเลยนะฮะ พี่ดูคนที่ภายนอกนี่ว่าอะไรอย่างนี้นะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการ ทัวร์เซิร์ฟสองหนึ่งห้านะครับแล้วก็ ไอ ดี ที่ท่านผู้ชมฝากรีวิวก็คือชื่อว่า W อันดับสิบเอ็ดในสนามประลองผมก็ได้ไปเช็คมาแล้วพลังสามล้านกว่าเล่นเป็นวุยก๊กทีมสาม ตัวละครหลักเดียวเดียวแล้วก็ซัวเงียมนะครับ damage สอง กึ่ง sup หนึ่งนะครับถือว่าเป็นทีมที่โอเคเลย นะครับเตียวเลี้ยวมีลดโกดสอง turn ด้วยนะถือว่าเป็นตัวที่ดีนะครับแต่ว่าตัวแดงมันทำยากใช้เวลานาน เปลืองงบเปลืองทรัพยากรนะครับแต่ว่าถ้าจะเล่นก็เล่นได้ เพราะว่ายังไงถ้าเกิดเปรียบเทียบ skill เปรียบเทียบความโหดของ skill เนี่ยยังไงตัวแดง แดงดั้งเดิมก็ดีกว่าตัวส้มทำขึ้นแดงนะครับความสามารถ skill นะ แต่ไม่รวมพวก skill พิเศษอย่างกวนอูปิด skill โกด เกียงอุยปิด heal อะไรงี้ไม่รวมนะฮะแต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบความสามารถ skill อย่างเช่น เตียนอุยส้มนะครับ ทำให้ศัตรูติดบาดเจ็บง่าย ส่วนเตียวเลี้ยวแดงเนี่ย ลดโกดศัตรูสอง turn อะไรงี้นะฮะฟังดูนะครับตัวไหนมันน่าใช้กว่ากัน <coughs> ระหว่างทำให้ศัตรูโดน damage มากขึ้นนิดนึง กับลดโกดศัตรูสอง turn นะครับผมว่าลดโกดยังไงก็จำเป็นโดยเฉพาะ late game ค่าโกดขึ้นไวมากนะครับก็ต้องระวังตรงนี้ดีๆนะครับแต่มันควบคู่กันมาอยู่แล้วแหละยังไงมันก็ต้องจำเป็นนะครับเพราะว่าวุยก๊กทีมหก late game ก็ต้องมีศูนย์หกไว้ลดโกดศัตรูเอ้ยไม่ใช่ฮะ เอ่อไว้ทำให้ศัตรูติดบาดเจ็บง่ายนะครับศูนย์หกก็เป็นตัวที่ดี late game ค่อนข้างน่าเล่น damage แรงด้วยแบกทีมได้นะครับท่านผู้ชม ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ส่วนผมก็อยู่ที่จกก๊กนี่แหละไม่ย้ายแล้วขี้เกียจ <laughs> มันเปลืองทรัพยากรนะฮะย้ายไปย้ายมามันเปลืองทองนะครับยิ่งถ้าเป็นแบบ เลเวลร้อยเลเวลร้อยยี่เนี่ยระบบปลดล็อกเยอะๆระบบปลดล็อกเยอะทีนี้พอเราจะเปลี่ยนจับคู่อะไรต่างๆเราก็ต้องใช้ทองในการเปลี่ยน พอใช้ทองเปลี่ยนปุ๊บระบบปลดล็อกเยอะมันก็ต้องใช้ทองเปลี่ยนเยอะนะฮะท่านผู้ชม ผมก็เลยไม่อยากจะเปลี่ยนกงอีกแล้วนะครับขี้เกียจ โอเคนะท่านผู้ชมคลิปนี้มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันต่อคลิปหน้า จะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ รอติดตามได้เลยนะครับก็ ประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งผมอาจจะตอบคอมเมนต์ได้ไม่ครบนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีแบบคอมเมนต์แบบเดียวๆโดดๆก็คือสมมติว่า เอ่อผมดูคลิปของนายกนะครับ ผมดูคลิปของนายกอไก่แล้วผมไปคอมเมนต์ว่าเอ่อ สวัสดีครับพี่กอไก่อะไรอย่างนี้นะครับแล้วไม่มีคนอื่นมาตอบกลับคอมเมนต์ผมเลย นะครับก็คือจะเป็นคอมเมนต์ผมโดดๆเดี่ยวๆเลยนะครับอันนี้ผมเรียกว่าคอมเมนต์หลักนะครับ แต่ถ้าเกิดคอมเมนต์ผมคอมเมนต์นั้นเนี่ยสวัสดีครับนายกเนี่ย แล้วมีท่านผู้ชมท่านอื่นเนี่ย ไปกดตอบกลับความคิดเห็นผมนะครับสวัสดีเช่นกันสวัสดีเช่นกันสวัสดีเช่นกันอะไรอย่างนี้นะฮะตอบกลับ ทีละห้าทีละสิบคนอะไรอย่างนี้ทีละสิบข้อความอะไรอย่างนี้นะฮะ ผมเรียกว่าคอมเมนต์รองแล้วกัน คือถ้าเกิดเป็นคอมเมนต์หลักเนี่ยมันจะไปโชว์ในตัวแอป YouTube Studio ที่เอาไว้ตั้งค่าคลิปนะครับเอาไว้ตั้งค่าคลิปเอาไว้ตอบคอมเมนต์ นะครับแต่ว่า คอมเมนต์หลักเนี่ยมันโชว์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่คอมเมนต์รองเนี่ยหรือคอมเมนต์การตอบกลับข้อความหรือคอมเมนต์การตอบกลับอื่นๆเนี่ย มันขึ้นโชว์ไม่ครบนะดีไม่ดีมันอาจจะไม่ขึ้นโชว์ด้วยซ้ำนะไอ้ข้อความรองเนี่ยคอมเมนต์รองนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดผมจะไปไล่เช็คว่าข้อความไหนยังไม่ตอบ เออข้อความนี้มันตัวเลขเพิ่มมาแปลกๆเว้ยเมื่อวานสามวันนี้แปด เข้าไปเช็คดูหน่อยดีกว่าก็จะมีคอมเมนต์การตอบกลับเยอะแยะ ถ้าเกิดผมจะไปเช็คแบบนั้นแล้วก็ไล่ตอบให้หมดผมก็ทำได้นะครับแต่ว่า เนื่องจากว่าผมเป็นนักเรียนนักศึกษาผมไม่ได้มีเวลาเยอะนะครับถ้าเกิดเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ย ก็อีกเรื่องหนึ่งนะท่านผู้ชมถ้าเกิดเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์วันหยุดราชการเนี่ย ผมก็สามารถที่จะไล่ตอบให้หมดได้นะครับแต่ว่า เนื่องจากผมตอบคนเดียวนะครับมันอาจจะนานไปหน่อยและบางครั้งการทำอะไรซ้ำๆเดิมๆอย่างเช่นการตอบคอมเมนต์นะครับวันหนึ่งเป็นสิบเป็นร้อย แล้วแบบ <laughs> มันเหนื่อยนะฮะท่านผู้ชมผมเข้าใจหัวอกแอดมินเพจแล้วทำไมเขาบ่นกันจังมันเหนื่อยจริงๆนะฮะท่านผู้ชมการตอบคอมเมนต์เนี่ย ก็ต้องรับมือ มันเหมือนกับงานบริการเลยนะแอดมินนะฮะ ต้องรับมือคนมาคอมเมนต์หลายแบบบางคนก็ด่าบ้าง บางคนก็ถามในเชิงคำถามบางคนก็พูดในประโยคบอกเล่านะครับซึ่ง ผมก็เจอมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ ผมไม่ได้มีอคติแต่อย่างใด ถ้าเกิดด่าถ้าเกิดว่าคอมเมนต์ด่าเนี่ย ถ้าด่าแบบด่าให้ผมปรับปรุงอันนี้โอเครับได้ ถ้าเกิดไม่มีคำหยาบ โอเครับได้แต่ถ้าเกิดด่าแล้วก็ใช้คำหยาบแล้วก็ด่าแบบไม่จำเป็นไม่เกิดประโยชน์ ผมขออนุญาตบล็อกนะฮะขอบล็อกทิ้งเลย เก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะฮะท่านผู้ชม เพราะว่าวันนี้เขาด่าวันพรุ่งนี้เขาก็ต้องด่าเราอีกแน่ นะครับบล็อกทิ้งเลยดีกว่าอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็เลยเป็นการตัด ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมไปเลยนะครับ ก็อะไรที่มันลำบากใจผมก็ไม่อยากจะเก็บมาคิดนะผมขี้เกียจ <laughs> โอเคนะฮะท่านผู้ชมหลังๆนี้ผมจะเอา เอ่อ เรื่องส่วนตัวมาพูดท้ายคลิปแล้วกันนะครับถ้าเกิดพูดต้นคลิปเดี๋ยวคลิปมันจะนานถ้าเกิดเอามาพูดท้ายคลิปเนี่ยผมเชื่อว่าท่านผู้ชมส่วนน้อยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละของผู้ติดตามทั้งหมดเนี่ยแปดร้อยกว่าท่านนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูไม่ถึงจุดนี้แน่นอน ดูไม่ถึงท้ายคลิปแน่ๆนะครับ <laughs> แต่ผมไม่ได้ว่านะดูถึงหรือดูไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยท่านผู้ชมก็เข้ามาดูแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับก็ถือว่า ดีนะ <laughs> สำหรับผมมันถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะครับได้เรียนรู้ อะไรหลายๆอย่างนะครับบางคนเล่นมาก่อนเป็นปีสองปีประสบการณ์เยอะกว่าโอเคผมก็รับฟังนะครับบางคนก็ เข้ามาสอบถามว่าพี่ครับอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้ บุญเองผมพลังสิบล้าน แต่ท่านลองดูเกียงอุยทีมผมสิ พลังห้าล้านเอง ผมยังไม่ถึงจุดนั้นนะฮะ เหมือนโพสต์ที่ผมโพสต์ในแถบชุมชนสองเอ่อเมื่อวานนะว่า เอ่อเขาประสบการณ์เยอะกว่าผม แต่เขาถามผมที่ประสบการณ์น้อยกว่า ผมจะเอาอะไรไม่ตอบเขานะครับ ผมยังเล่นไม่ถึงเลย มันน่าเจ็บใจมากนะท่านผู้ชม มันเหมือนพูดกับ มันเหมือนพูดกับไอ้ตูบนะฮะ พูดยังไงก็ไม่รู้เรื่องนะครับ ผมไม่รู้จริงนะ เพราะว่าผมยังเล่นไม่ถึงจุดนั้นนะครับ ท่านผู้ชมบางท่านก็ถามผมแล้วพี่ การทำทองเนี่ย การทำตัวทองเนี่ยมันใช้อะไรบ้าง มันนานไหม โอ้ ผมตอบไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะว่า แค่แดงปลุกตื่น ผมก็ขี้จะแตกเลย ไม่ไหวนะท่านผู้ชม ผมยังเล่นไม่ถึงนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เรื่องส่วนตัวเก็บไว้แค่นี้พอ พูดเยอะมันไม่ดีนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าฮะ สวัสดีครับทุกคน แล้วก็ราตรีสวัสดิ์ฝันดีฮะ